โอ้โห <laughs> Look up there. So a lot.
ยังนั่นนะผัวแอบถ่ายยังไม่รู้ตัวอีกนั่นน่ะนะคะ ทุกครั้งที่วันนี้เราก็มาเดินออกกำลังกายนะเดินตามป่าเนาะ ทุกครั้งที่เดินก็จะแอบดูว่ามีเห็ดไหม มีผักไหมเหมือนประเทศอื่นไหมอย่างนี้นะ ผัวก็ชอบแซวบอกว่า หาของกินอีกแล้วสิ
Oh.
<laughs> ผัวก็ชอบแซวนะคะก็อยากรู้ว่ามีผักมี ผักป่ามีเห็ดเหมือนประเทศอื่นไหมอะเนาะเราก็ดูอยู่เลย <laughs> นะคะก็วันนี้ก็ดีใจเนาะดีใจที่เห็นผัก
โอ้โห Look up there. So a lot.
ตื่นเต้นนะ <laughs> ตื่นเต้นมากจริงนะคือ
Oh my god.
ไม่เคยเห็นนะดูหลายที่ก็ไม่เคยเห็นนะก็เห็นวันนี้วันแรกเลยวันนี้ก็เจอทั้งเห็ด ทั้งกระเทียมป่าแล้วก็ผักเขาเรียกอะไรนะผักชนิดที่นาเห็นวันนี้นะ เขาจะมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะ แต่ถึงแม้จะเจอเห็ดหรือเจอผักอะไรแฟนก็ไม่ค่อยอยากจะให้เก็บนะ <laughs> แกย่านหลายแหม โอ้ยเนาะกระดอกกระเดียเห็นไปถ่ายผักแกไปถ่ายผักแกก็จะแซวว่าอยากกินหรอว่า งี้
If you want.
<laughs> จะพาไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแกบอก <laughs> โอ้ยงึดไหลกับผัว
Yeah, the caravans are just over there, darling. Caravan over there.
ไม่ใช่อะไรนะคือแฟนไม่เคย
There.
เห็นนะแกก็เลย
I think so.
กลัวว่าจะกินไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ
If you don't want to walk that way, you can walk back the same when we are.
No, it's fine. There's plenty of time.
Yeah.
It's not getting dark till 6, so.
Yeah. Don't get loose. <laughs> Don't get lost now.
Chai.
My battery finished, huh?
Okay.
The grow but grow by self.
Yeah, grow by themselves. Because they're bulbs, they live in the ground all year. They don't die properly, they just go back into a bulb and then <clears throat> at the right time of year they grow up like that.
It is.
ก็เจอกระเทียมป่าจริงๆเดี๋ยวนาก็ไปเก็บแหละแต่ตอนนี้ยัง
I don't think it's garlic. I've never seen garlic.
โผล่หัวมันนิดเดียวก็ยังเก็บไม่ได้จะไปเก็บอยู่เนี่ย
Garlic, yes, I see in the video.
<laughs> ไม่เชื่อสามีหรอกเด็ดให้แกดมพอดมแล้วกลิ่นเหมือน
Whoa, look, look here a lot.
กระเทียมเนาะแกก็ลงทุนไป
Oh, that big.
search หาในอินเทอร์เน็ตอีกนะว่ากินได้ไหม
Here,เลย โอ้โห Yes, I think of course.
I see there pick ผัก ผักทั้งนั้นเลย ทั้งนั้นเลยดิ แพเยอะแยะ เนี่ย เกิดขึ้นมาเนี่ย โอ้ยสวย เดี๋ยวนะ เต็มต้นเลยนะ
ไม่รู้ว่าชื่อผักชื่ออะไรนะแต่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
สวยมาก
เคยซื้อมากินอยู่
เห็ดนางฟ้าเดี๋ยวเห็ดนางฟ้าหน่อย แต่ว่า มันก็ยังกินได้อยู่นะยังไม่แก่เลยนะเนี่ย ไม่แก่แต่ว่ามีไม่กี่ดอกเนอะ ก็แก่แล้วแหละ ครั้งแรกที่เห็นเห็ดเด้อ ในเมืองสกอตแลนด์เด้อ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมเนี่ย แล้วก็กระเทียมป่าเนี่ย